มีอะไรอีกแล้วลูก ไข่ตุ๋นจะออกมาทำอะไรเนี่ย พ่อเปิดแอร์ให้หนูแล้วไม่ใช่เหรอลูก ฮะ ไข่ตุ๋นจะทำไมอีก มาขออะไรอีก
ปิดแล้ว ไปด้วย
ถ้าไข่ออกมาแล้วก็พ่อปิดแอร์นะ
นอนก็อยากให้สบาย
อ่า ออกมาก็มาสวัสดี มาขอขอขอ กินอิ่มแล้ว กินทั้งวันแล้ววันเนี้ย เช้าขึ้นก็กินแล้วลูก
อยากเที่ยวไหม
เออ
อยากเห็นนู่นเห็นนี่
อยากเที่ยวอยากเที่ยว
นอนไม่หลับสิได้ยินเสียงไอ้นู่นไอ้นี่
อืม ไปขึ้นโต๊ะไหม ขึ้นโต๊ะกับแม่ไหมเนี่ยมา
เป็นโต๊ะ เป็นโต๊ะพัดลมมันอึบ
ขึ้นโต๊ะเนี่ยเนี่ยของเล่นเต็มเลยเนี่ย เนี่ย
อึบเลย
เร็วๆ ขึ้นโต๊ะมาอึบเร็วมา
อึบ ไอ้ตัวเนี้ยอึบเนี่ยอึบนอนพัดลมเลย
มาอึบเนี่ยเนี่ยอึบเร็วมาเร็วไปอึบเลยนะ อ่ะ
อึบนอนพัดลม
อึบเลย อ่ะ อึบไม่ต้องเข้าแล้ว พ่อปิดแล้วแอร์
ปิดแล้ว
พ่อปิดแล้วลูก ไม่ต้องเข้า
เที่ยวเข้าเที่ยวออก
มาอึบเนี่ย มาเข้าอึบ มาขึ้นโต๊ะอึบเนี่ยเร็ว มาเร็ว หนูจะเที่ยวเข้าเที่ยวออกไม่ได้แล้วลูก ไข่ตุ๋น เนี่ย ดื้อจริงๆเลยเนี่ย ดื้อ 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 เข้าห้องอีกแล้วพ่อ
อืมปล่อยมา
ไปเปิดให้มันเลยมันจะได้ไม่ออกไป
เห็นไหม
ลองไปเปิดให้มันอีกครั้งหนึ่ง
มันยังเย็นอยู่แล้ว